ครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาครับทางสถานีข่าวเอทีวีครับทีวีของคนอยุธยานะครับผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการต่างๆของสถานีข่าวเอทีวีผ่านทางเคเบิลชาแนลเฮดดี้สาใครที่ดูเคเบิลทีวีครับเปิดช่อง37เครือข่ายของเจริญเคเบิลทีวีครับกรุงเทพหานครทุกเขตสามารถรับชมได้นะครับแล้วก็ติดตามได้ทางสินธิวาธานีเคเบิลทีวีของคนอยุธยาผู้ชมที่ติดตั้งเคเบิลสินธิวาถ้าไปเป็นสายไม่ได้ไปเป็นกล่องดูได้ทั้งจังหวัดนะครับ อบอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วก็ติดตามทางแฟนเพจด้วยคุณผู้ชมครับเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี่มีงานสําคัญอยู่งานหนึ่งคุณผู้ชมครับแล้วเราก็ได้มีโอกาสเดินทางมาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในข่าวแต่ว่าไม่ได้ลงลึกนะครับว่างานนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนั่นก็คืองานวันอนุรักษ์แม่น้ําขู่ของนะครับต้องบอกเลยว่าชื่องานเป็นยังไงเต็มๆยังไงเนี่ยแล้วก็งานมีรูปแบบนะมีความน่าสนใจแค่ไหนต้องมาคุยกับคนในพื้นที่ครับวันนี้ผมอยู่กับท่านนายกองก์การบริหารส่วนตำบลทับน น้ะะฮท่านกิตภพเฉยช้ำครับสวัสดีครับอีกท่านนึงครับขาดไม่ได้ครับอาสมศักดิ์ผมนะครสมศักดิ์สันตินาคนะครับเป็นนายกสมาคมเครือข่ายนะครับทสมอยุธยาครับสวัสดีครับนะครับนี่ครับทั้งสองท่านนะผักดันฮะคุณผู้ชมเห็นไตเติ้ลรายการเราขึ้นมานะนั่นก็เป็นงานชื่อจริงคืองานอะไรนะฮะงานโครงการอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำผูกคลองแห่งชาติประจำปีพศ .2560 67สิาครับทำไมเลือกมาจัดที่ปีนี้ทอมอนี่ไปหลายที่นะครับเราจะหมุนเวียนกันไปนะทีนี้ที่เปเด่นที่เลือกที่นี่มีสองสามด้านนะด้านที่หนึ่งสภาพพื้นที่นะฮะคลองอยู่ด้านหลังผมเนี่ยเป็นคลองที่เป็นหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งคลองในของยาที่มีน้ำใช้ตลอดปีโดยการบริหารจการน้ําของท่านนายกอบตท่านนายกสิทธิพนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ต้นแบบอันที่สองในพื้นที่ของคุอบางมหารบริเวณที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะเขามีเครือข่ายอดีตข่าการข่ายการ แล้วก็าการครูส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ที่พวกเราเรียก,กอีกกลุ่มก็คือกลุ่มชมรมคนนั่งเหนียวผู้สูงอายุครับม <c oughs> ินคาคีที่ค่อนข้างที่จะมีส่วนร่วมทํางานในพื้นที่สุดท้ายอันที่สามก็คือท้องถิ่นก็คืออบตอบตเจ้าของพื้นที่นี่แานให้การสนับสนุนแล้วกิจกรรมที่เราทำานะเป็นสอดคล้อ,องภารกิจข,ของอบตอด้วย <c oughs> ลึกเลย <c oughs> าปนั่นก็คืองบประมาณในการจาัดวันอนุรักษ์เนี่ยนะฮะก็ได้เงินอุดหนุนจากทาง อ,อบจโดยผ่านทางสมาคมอีกส่วนหนึ่งคือทางอ,อบจสสนุญด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องวันนั้นเท่าที่มาร่วมงานก็ตกห้าตกหกเจ็ดร้อยคนนะคระับครับจาํานวนคนขึ้นเยอะครับครับผมมาพูดถึงเรื่องของสภาพกายภาพทั่วไปก่อนของทับน้ําโดยเฉพาะคลองนี้เมื่อก่อนเป็นยังไงครับท่านนายกครับแล้วก็เรามีโครงการนโยบายอะไรที่สอดคล้องกับการอนุรักษ์แม่น้ําลําคลองอยู่แล้วบ้างครับคือ คืออย่างนี้ครับที่ต่อท่าน้าเนี่ยเราบริหารจัดการน้ํามาเนี่ยวันก่อนนั้นในอดีตเนี่ยที่นี่คลองที่เราเห็นอยู่เนี่ยเดินข้ามได้เลยนะ <c oughs> ก็คือ,อยามแรงแรงหน้าน้ำน้ำท่วม <c oughs> ผมเข้ามาบริหารบ้านเมืองตั้งแต่ปี48ก็จับประเด็นเรื่องน้ําขึ้นมาสุดท้ายเราก็สามารถบริหารจัดการน้ำเนี่ยให้ให้น้ํา มีใช้นะเมื่อมีน้ำแล้วเนี่ยในน้ำต้องมีอะไรต้องมีพืชพันณที่อาหารต้องมีผักมีปลามันเป็นอาหารประชาชนนะซึ่งเราดำเนินการมาสำเร็จมาณนะวันนี้ใช้เวลาเป็นสิบกว่าปีจนกว่าจะสมบูรณ์ถึงวันนี้ได้สภาพคลองนี้มีความยาวเท่าไหร่ไปถึงไหนยังไงครับก็คลองที่คลองนี้คือจริงๆแล้ว ก็คือของทําน้ํามาจากบริเวณตําบลบ้านใหม่ผ่านนั้นสังมาผ่านทับน้ําระยะทางประมาณ8.3กิโลแล้วก็ไปถึงที่บางกุ้งที่ปากคลองบ้านกลุ่มเนี่ยอีก6.3กิโลรวมแล้วประมาณ15กิโลครเส้นนี้ครับประโยชน์หลักๆคือการได้ใช้สัญจรไปมาได้ ได้ครับแล้วก็ในส่วนของการบริโภคสัตว์น้าทรัพยากรสัตว์น้าต่างๆนี่มีอนาคตมีโครงการเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ไหมครับมองแล้วคือตอนนี้ก็มีทุกภาคส่วนนะเมื่อเรามีน้ํามันจะต้องเกิดอะไรในน้ํานี้บ้างนะที่ที่เรามองไว้นะทรัพยากรต่างๆเนี่ยซึ่งเราหวงแหนเราดูแลรักษามานานและจนจนที่เนี้ยน้ํา เอาไปใช้เพื่อเกษตรใช้ผู้อุปโภคบริโภคแล้วก็ใช้ในการสร้างอาหารให้กับชุมชนนี่ที่กําลังจะเริ่มต่อไปในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับก็มีบริเวณด้านนู้นเลยเนี่ยเป็นบริเวณกว้างมากเลยนะครับก็มีโครงการที่จะทําเป็นท่องเที่ยวเชิงวิถีเชิงเกษตรพวกนี้เป็น การดูของเรื่องธรรมชาติต่างๆแล้วก็มีจะมีการเลี้ยงปลาโดยที่ใช้นวัตกรรมใหม่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยร่วมกับมอนทลลนะครับ<อ>ก็จะมาช่วยเรา,เราแล้วชุมพลมสุวรรณภูมิก็มาช่วยตอนนี้มาพูดถึงเรื่องโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยครับในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโครงการนี้ฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพนครศรีธรรมมีส่วนในการอ,ารอนุรักษ์ครองได้อย่างไงครับตอนนี้ก็โดยโดยรวมเลยเนี่ยทางอบจเองเนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของการ ดูแลรักษาในเรื่องของกําจัดผักตบชาวา<อ>วัชจพจืชทั้งหลายท่านยกสมทรงก็ส่งแมคโครเข้ามาช่วยนะก่อนนั้นเนหลายๆเที่ยวอ,อยู่ครับครับแล้วตอนนี้พอหลังจากเรามีคลองสวยงามแล้วมีแผนการได้บอกชาวบ้านให้มีความร่วมมือมีส่วนร่วมอะไรยังไงตรงนี้เราบอกกับประชาชนมาค่อนข้างนานนะเราทำเพื่ใ้จ่ายสร้างการรับรู้ในภาคประชาชนนะว่าไอ้คูคลองเนี่ยเราต้องดูแลเขาเขาอย่างไรรักษาเขาแบบไหนนะให้ ให้มันสามารถดํารงคงอยู่ไว้เนี่ยกับชีวิตลูกหลานเราในอนาคตด้วยนะพี่น้องประชาชนวก็ค่อนข้างจะเข้าใจว่าสิ่งที่โครงการเนี้ยที่เราทำเนี่ยมันก่อเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเราจริงจริงครับ,รบแต่สิ่งหนึ่งก็ต้องมาบอกเลยว่าเวลาเราขอความร่วมมือหรือการอนุรักษ์ลักษณะอย่าง,นางนเนี้ยบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรสิ่งหนึ่งที่ท่านนายกยังเป็นห่วงแล้วก็ยังอยากจะฝากเนี่ยคืออะไรบ้างคืออยากฝากแบบนี้นะคลองทับน้ำ น้ําที่อยู่ในคลองมีปลาในคลองเนี่ยเราอยากจะช่วยกันแล้วก็สอนลูกสอนหลานให้เขารู้สึกแบบเราที่เรารู้สึกเนี่ยเรารักเราห่วงแหนเราดูแลนะครับแต่เด็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยอยากจะให้เขาเขารับรู้เรื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยกันสร้างมาด้วยมันก็อยากให้เขามีม,รรมีความคิดความอ่านที่คลอ,องนี้เป็นสมบัติของเขานะนี่เขาใช้ประโยชน์จากครูคองอันนี้นะพี่น้องเราทั้งหลายเนี่ย เมื่อเขาใช้ประโยชน์ก็อยากให้เขาช่วยกันรักษากําลังสร้างและก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆไปสู่เด็กๆอยู่ครับใน,น <ะ S 2> ส่วนของ <นะ S 2> ทอสมอล่ะครับได้มีแนวทางมีวางโครงการไว้ก่อนหน้าที่เราจะมาจัดกิจกรรมไหมครับรว่าทสมอเองเนี่ยมีส่วนอะไรยังไงครับหมายถึงว่าเรามีเครือข่ายอยู่ที่นี่แล้วทําอะไรกันไปบ้างครับก่อนหน้าคือในแง่ของทอสมอนี่เรามีทสมอทั้ง16อำเภอนนะใน209ตำบลนะก็ค่อนข้างจะเก็มา8 0 0 0คนเวลาจัดเราก็จะหมุนเวยีเยนกันไปแล้วก็ดูความพร้อมข,ของแต่ละพื้นที่ ก็เรียนว่าภารกิจที่เราทำนะฮะในแง่ของของงานวันรับพระนนัฒนาแม่นะครูเขาอย่างี้งานนี่เป็นงานของจังหวัดนครศรีธรยาพวกเราทอสมอเป็นมดงานเป็นตัวเครื่องงานโดยใช้พื้นที่ของอำเภอบางหลานโดยคลองคลองทับน้ําหน้าวัดพึงแดดนะฮะเป็นของต้นแบบ และสิ่งที่ได้ได้พูดคุยกันนะครับก็มองว่าของทศมที่ทําชั้งที่ผอำเภอในแต่ละอเภอเนี่ยเราจะมีประเด็นงานชิ้นงานอยู่ที่เด่นๆอยู่เรื่องอะไรบ้างโดยเฉพาะของบางประหารเนี่ยก็น่าจะเป็นใช้พื้นที่ของต้นแบบไอ้คลองทับน้ำนี่นะฮะพื้นอาหาพัดผึงแดดเป็นของต้นแบบซึ่งท่านนายกท่านขับเคลื่อนมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็พวกเรานี่อยู่ในพื้นที่ก็เข้ามาเสริมมาเติม สิ่งที่ได้พูดคุยปรึกษานายกคือหลังจากจัดง,งานที่24แล้วเนี่ยเขาจว่าเท่าทีา่ทราบทางอบตออก็จะมีโครงการคราล้ายๆว่าระดมความคิดกับเขาคุยกันฮนะภาษาจบับใาเมาจะโสละเลกันสิ่งที่เรามองสิ่งที่เราทศมหรือว่าสิ่งที่พวกเราได้พูดคุยคือเราจะมีกิจกรรมหน้าบ้านหน้ามองริมสองฝั่งคลองใน,นสองฝั่งคลองนี่นะฮะมีหน้าบ้านหน้ามองแล้วก็ในคลองคือสุดท้ายเพื่อจะออกไปสู่คลองสวยน้ําใสไร่มรพิษ สัตว์น้าทุกชนิดเนี่ยจะมีชีวิตในลําน้ำอสองฝั่งเนี่ยที่คุยานนายกตอนนี้พอเพื่นพื้นที่ของท่านน่ยมีที่นะฮะตอนนี้ท่านปลูกต้นไม้ไปโอ้หลายหลายหมื่นต้นอะ่ะโดยใช้พื้นที่ไม่ได้ไปใช้ป่าชุนชนใครเรียกเหมือนป่าหมู่บ้านว่างที่ไหนปลูกต้นนั้นทั้งที่โรงเรียนที่วัดที่ที่หัวไ,ไนนะะร่ปลายนาฮะท่านนับจำนวนต้นนี่ก็ค,คิดว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบได้นะครับก้าวหน้าไปถึงขนาดตอนนี้เรารทราบลูกจะจะขายครับว่าเครดิตแล้วแต่เราไม่ได้หมายว่าปลูกต้น ไม้เพื่อขายคาร์บอนนะตูจไม้เพื่อเพิ่มลดโลกร้อนเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับไอ้นี่ผลผลดามที่ทางออบตตอได้ทำแล้วเป็นเป็นท้นองถิ่นนำร่อง สิ่งที่จะทาต่อก็คือเราจะมีต้นไม้ไประจำถิ่นเช่นสองฝั่งนี่นะครับจะจะปลูกมากอ,อกมาดานันไม้ไประจำถิ่นน้ําท่วมก็ไปตายอันที่สองพืชผักสวนครัวที่รัวก,กินได้นะครับให้ชาวบ,บ้านดูแลเอาไปกินเหลือกินท่านจะไปขายก็ไปขายแต่สิ่งที่จะฝากเขาว่าคือขอให้เขาช่วยดูแลเพราะนี่เป็นสมบัติของชาวบ,บ้านทําแล้วคนที่ได้คือ ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ฮะที่อยู่ริมสองฝั่งแล้วก็จริงๆใช่ไจะว่าไปก็จะเป็นหน้าตาของทางด้านกิจกรรมทางด้านทางด้านภารกิจก็คือด้านสิ่งแวดล้อมคือคลองการอย่าร,รการน้ําในคลองโดยท้องถิ่น นะฮะโดยท้องถิ่นคืออบตท้องที่ก็มีกำนันพี่้บนเข้ามาเสริมทับพวกเราคือเครือข่ายทสมอเนี่ยเป็นเขามีส่วนร่วมนะครับงานหลักคืออบตเขาทาอยู่แล้วครับนะฮะก็เห็นภาพกว้างๆแลวนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับเรายังมีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นก็คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนั้นไม่ได้แค่วันเดียวนะครับเพนบอกจัด2วันเลยนะมีอะไรที่หลากหลายยังไงในเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ ที่นี่อาุธยาทีนี่อาจุยาเมืองเก่าเมืองงามเมืองโบรานุว่ยรบาบาายวัดวารามกินกุงกินปลาแม่น้ำ ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยู่กับเราในรายการที่นี่อยุธยาครับนะครับทางสถานีข่าวเอทีวีวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกอบตทับน้านะครับแล้วก็นายกสมาคมเครือข่ายทอสมจังหวัดพระนครศรีธคุณผู้ชมได้ฟังในช่วงแรกไปแล้วต้องติดตามนะครับถ้าใครที่ดูในเพจเนี่ยช่วยกันแชร์ด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องดีครับคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งอีกต้นแบบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมในการที่ช่วยกันอนุรักษ์แม่น้ําลํคลองคุณผู้ชมเห็นภาพที่ผมพูดอยู่เนี่นะคลองนาทับน้านี่ผมว่านี่ น่าจะเป็นอีกแห่งหนึ่งที่เราต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากสําหรับการที่ท้องถิ่นแล้วก็ท้องที่แล้วก็เครือข่ายช่วยกันดูแลนะครับขอถามอีกนิดนึงครับเราเห็นสภาพแบบนี้นะครับในเรื่องของการอนุรักษ์ไปแล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของการที่จะจัดกิจกรรมบ่อยๆอันนี้ส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้นักลงนักเรียนววอบตเนี่ยได้มีการไปผลักดันบ้างไหมครับไปสร้างให้เด็กรุ่นใหม่อย่างที่อาเขาบอกแล้วกระตุต้นเรื่องนี้ครับคือคืออย่างนี้นะโดยหลักเลยเนี่ยครับว่าหน้าที่ งถิ่นมันเป็นหน้าที่เลยนะจัดให้มีน้ําเพื่อการเกษตรจัดให้มีน้ําพวกหรือพวกดูแลร,รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อมอันนี้คือหน้าที่อำน,นาจหน้าที่ของปูต่ที่ทำได้นั้นที่ทางต่อทําน้ําพัฒนานมาด้านนี้แล้วก็ยึดถือเรื่องนี้ให้ความสาคัญเป็นระดับต้นๆเนี่ยเราเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะก่อความยั่งยืน ให้กับพี่น้องประชาชนเราในการดํารงชีวิตในโลกอนาคตเนี่ยปัญหาเรื่องโลกร้อนปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหารเนี่ยมันก็เรื่องมาแล้วนะนั้นน้องๆเราในโรงเรียนเนี่ยเราเข้าไปพูดคุยแล้วเข้าไปส่งเสริมเขาอยู่ในนี้มีสี่โรงซึ่งโรงเรียนเองเด็กๆเ,เราเนี่ยโดยโครงการเราที่ดําเนินการมาแล้วเราก็เข้าไปแนะนําเข้าไปพูดเข้าไปคุยกับทาง ครูบาอาจารย์เราก็อยากให้เรื่องราวดีๆที่เราทำมาเนี่ยไปสู่เด็กๆลูกหลานเราด้วย พัฒนามาไกลแล้วครับตอนนี้เด็กๆรู้เรื่องค่อนข้างเยอะแล้วเรื่องที่เราทำอยู่เราก็ไม่ได้ไปคุยเรื่องน้ำอย่างเดียวในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังมีเรื่องของขยะเรื่องขยะโดยวยเรื่องของโมลพิษอะไรต่างๆอวตก็เข้าไปสนับสนุนไปไปพูดไปประสานงานอยู่แล้วเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงพวกนี้เราถือว่าพระราชบัญญัติของนหลวงเนี่ยที่เราเดินตาม หลอเก้าเนี่ยมันเป็นแนวทางที่จะเกิดความยั่งยืนและเกิดความสุขในภาคประชาชนมากกว่าถ้าพูดถึงในโลกอนาคตที่มันจะเกิดภัยพ,พิบัติทั้งหลายแหลเนี่ยซึ่งซึ่งมันก็มาใกล้ๆเราบ่อยๆ,อยๆเลยนะโลกร้อนมาแล้วภัพพยพิบัติเรื่องน้ําท่วมอะไรพวกนี้รเราเริ่มอาหารราคาแพงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามีน้ํามีแผ่นดินอยู่เราสร้างเองได้นะเรื่องพวกนี้นะไม่ต้องไปซื้อของแล้วแหละนะฮะปลูกกินเองได้แล้วก็ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมครับการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยก็หวังเป็นเพียงส่วน หนึ่งนะฮะหนึ่งในการประชามผัานพิจาราของเราออกไป2เป็นการกระตุ้นเตือนนะฮะหรือว่ากระตุ้นให้เกิดการรับรู้ว่าที่นี่นะมีความพร้อมแล้วก็อ,อยากจะบอกหลายๆที่ก็สามารถที่จะทําได้นะก็คงต้องถามอามสมศักดิ์ว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นมันแบ่งอะไรยังไงวันไหนมีอะไรเล่าให้ฟังนิดนึงครับก็ <C oughs> จริงๆทุกปีที่ผ่านมาเราจัดวันอุักษ์เนี่ยจัดวันละ,ขะเขาเรียกอะไรวันเดียวเหมือนเดียวครับ ฉพาะปีนี้ปีแรกที่ใช้พื้นที่ของอบตอทับน้ำคลองคลอ,อ,องทับน้ำนี่นะฮะคึงแดดเนี่ยใช้สองวันสองวันวันแรกก็เป็นเรื่องของกิจกรรมบอกเก่าแล้วเรื่องในอดีตคําถามที่พวกเราได้พูด <c oughs> คุยกันมีวันนี้ได้เพราะมีเมื่อวานเราต้ <c oughs> องย้อนเมื่อวานมันมีอะไรและโดยเฉพาะคําว่าอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำผูคลองน้ําเรือคลองในชาวยานะไม่ว่าชาวยาตั้งแต่นคะรสวรรค์ถึงสมุทรปราการพื้นที่จังหวัดในพื้นที่ลุ่มน้ําเรามีชีวิตยอยู่กับน้ํามาตลอด อย่างที่พ่อหลวงเนี่ยพวกเราติดปากคือพ่อหลวงท่านพูดมาตลอดว่าน้ําคือชีวิตเป็นภารกิจของทุกคนไม่ได้หมายว่าจะต้องราชการอย่างเดียวไม่หมายท้องทิ่นอย่างเดียวทุกคนทุกภาคส่วนแม้ระทั่งประชาชนที่อยู่ริมสองฝั่ง เมื่อท well, t <t sunshine, ne, er <t <t ่านมีหน้าที่ใช้น้ําแล้วท่านก็ต้องเครื่อรักษาทีนี้วิธีการรักษาทําไงเราก็เชิญชวนอย่างเงี้ยจัดกิจกรรมจัดกิจกรรมเมื่อวันนี้ครั้งนี้นะวันแรกเนี่ยเราใช้ใช้คลองใช้น้ําเป็นตัวเครื่องงานโดยที่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยบ้านเราไม่มีถนนใช้เรือเป็นพาหนะเรือพาหนะพระพายเรือเปนจักาลเด็กเรียนพายเรือไปโรงเรียน จะซื้อข้าวซื้อปลาค่าข้าวไอ้ของนะฮะสัญจรไปมาการคุมคุมทางน้ํางานบวธงานแต่งงานตตยงานศพขอภัยนะฮะก็ใช้เรือหมดเป็นผ่านนะครับมาวัดกักวัดก็ไปเที่ยวปีนี้เราย้อนยุคก,ก็คือจัดวิการทอดพระป่าทางน้ํ<อ>าจําลองภาพจอดแท่งให้<อ>ให้รู้ว่าเนี่ย <นะ S 1> ที่มีวันนี้เมื่อสมัยก่อนนานในคลองที่อใช้คือเราแห่พระป่าทางน้ําเดี๋ยวนี้เป็นบกแต่ปัจจุบันนี้มันมีอยู่คลองที่ยังสวยอยู่คุณภาพน้ํายังดีแล้วชุมชนก็ยังเท่าที่ได้พูดคุยเนี่ยก็ยังสนใจยัง แรกีึงห่วงแขนพื้นที่เขาอยู่ก็พร้อมที่จะมาทำหนุนท้องถิ่นพร้อมที่จะทำหน้าบานผมว่านอกจากที่ที่เราแห่ระป่าทางน้ําแล้วก็มีการย้อนยุคคือใช้หนังใช้หนังกางแปลงเมื่อสมัยก่อนนะหนังขยกยขยายแล้วก็ภาคสดคือก็เห็นว่าเอ๊ะเขาดูยังไงโดยภาคสดก็จะมีครูบาอาจารย์เราอดีตข้าราชการที่เกษียณแล้วก็คือท่านพ่อวิโรจน์ท่านภาคหนังทั้งอาเรฮะ ทั้งเรียกว่าทั้งด้านการลเล่นการการแสดงของไทยเนี่ยท่านถนัดทุกด้านะนะฮะท่านมาจับภาคข้ารากอดว่าส่วนใหญ่คนมาดูไม่ค่อยได้ดูหนังให้ดูคนภาคอะอารียบ,บทหนึ่งคนฮะออกไปได้หลายเสียงอะไรสำนองเนี่ย<อ>มันก็เลยเป็นที่ตื่นตาตื่นใจ <_ S 1> พอต่อจากนั้นปั๊บเนี่ยวันนั้นจะมีสามกิจกรรมคือกลางคืนเมื่อเราเหนื่อยแล้วเลยแล้วเนี่ยเราก็มาสนุกสนานร่วมกัน แล้วก็การเล่นของพื้นบ้านภาคกลางแล้วไม่ว่าจะเป็นโขนลิเกลําตัดลําวงเนี่ยสุดท้ายก็มาตกที่ลําวงหนึ่งง่ายสองพอเปิดเพลงนี่ก็ออกไปลําไปปัป๊บเนี่ยทุกคนใครก็ไม่ไม่รู้จักก็รู้จักกันได้หมดนะครับการมีส่วนร่วมแล้วก็ยะาย้อนยุคดยง่าก่อนลําแล้วก็ไปโค้งคนนางลําลําเสร็จแล้วก็ยกมือไหว้ต่างคนต่างก็สวัสดีทักทายกันอันนี้ถือว่ามันเป็นปเพณีรุ่นเก่าๆที่เขาคิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ ที่คุยจะส่งเสริมและควเรเยนอุักษ์และวันรุ่งขึ้นตอนเปิดงานเราก็ใช้เวทีเวทีพอชอบพอ,ทอทึ้มีชุดการแสดงแล้วก็เอาพี่น้องเครือข่ายทอสมอทั้ง16อำเภอนะครับเอามาล้ำล้ำเสร็จแล้วปรากฏว่าคนที่มาร่วมงานนะครับพวกเราไปโค้ชทุกคนออก,กล้ำท่านผู้ว่าท่านประธานท่านนายกใครๆทั้งอ,อปบตท่านนายกตรงๆนะ<笑><笑>ก็สนุกสนานร่วมกันได้รับความรู้สึกว่าเออปีนีด้ดีดีตรงที่ เขามาแล้วเขามีส่วนร่วมกับง,งานไม่ใช่มาดูมาดูคนจัดงานแต่เมื่อเขามาแล้วเขาเสแดงด้วยคล้คลายๆเหมือนเจ้าของงานแล้วในปี6-68นี่นะฮะพิธีกรรมที่เราทำต่อเราทำอยู่แล้วแต่ที่ท่านนายกสมทรงนายกวจรอัติยาฟาคือลึงกรุบกลุ่มเยาวชนจริงนิดตัวน,นี้เราก็คิดเอาไว้นะเดี๋ยวจวงเด็กในเรียนแต่พระถมไม่รวมอุดมศึกษาพวกเด็กมาหาลัยนักศึกษามหาลัยนะฮะแล้วก็แม้กระทั่งอาชีวะ จะมีกิจกรรมเข้าค่ายเข้าแคมป์ม,มาแล้วแล้วแต่พื้นที่เข้าแคมป์เนี่ยก็มองพื้นที่ของที่ที่อบตวไว้ด้วยฮะพอท่านปลูกต้นไม้ไว้เป็นมหมื่นต้นนะอลองดูสิเราเอาเด็กลูกหลานล้ามาเข้าแคมป์ที่นี่น<ต>ะถ้าเอาเด็กมาก็จะต้องมีในเจเนอเรชันของเขาแล้วเนี่ยมันก็ต้องกิจกรรมที่ที่ดึงดูดแล้วก็ให้เขามีส่วนร่วมมากขึ้น ก็ที่เด็กๆส่วนหนึ่งก็คือเราจะใช้ไปเยาวยชนกับสิ่งแวดล้อมแต่นี่สิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างตรงนี้เอาไปเรียนรู้กันนะครับในแต่ด้านมันค่อนข้างค่อนข้างหลายด้านอันนี้เป็นเรื่องที่ท่านยกฝากแล้วก็ฝากพวกเราทุกคนนะฮะท่าน ท่านพูดกับพวกเราตลอดจาแบบน้ำครูคลองผู้สูงอายุคนอะไรพวกนี้ท่านนายกองการ,รมาหารส่วนจังหวัดท่านนี้ท่านสมทรงวันเจริญวรนบุญเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเป็นผู้หนึ่งที่ใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการดูแลรักษาท้องถิ่นเนี่ยนะให้มีสภาพที่แบบว่าคงเดิมแต่สามารถเพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้ทันยุคยุคสมัยได้ ที่สําคัญก็ค,คือต้องมีตัวแทนก็คือนายกโครงการงานส่วนตําบลน,นะครับขอท่านขออนุานิดเดียวก็คงฝากกันะฮะเรียนเรียนด้วยความเคารพว่าท้องสินแต่แ,แห่งนะจริงจริงที่ท่านนายกทีพ่พบได้พูดเป็นภารกิจของท่านโดยตรงนะท่านทำนะครับพวกเราเนี่ยอาสาสมัครพร้อมที่เข้าไปเสริมงานของท่านท,านทานหมายว่าวถ้าอบตไหน,นสนใจอยากจะเชิญทศมไปร่วมกิจกรรม ได้เลยได้ได้เลยครับของเรามีตัวแทนทั้ง16อาเภอแล้วก็เฉพาะที่ี่ภารกิจด้านน้ำเนี่ยด้านสิ่งรวล้อมคือเรื่องน้ำเนี่ยน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงทรัพย์นะฮะก็ยู่ถือเป็นพื้นที่ส่วนแบบเดี๋ยวก็ต้องรบกวนบกคะมาทําข่าวเพื่อเชิญชวนพี่น้องเรา7 6จังหวัดเนี่ยให้มาดูมาศึกษาดูงานนะครับทั้งเรื่องน้ำนะฮะก็ถ้าจะว่าไปก็ะ่ันปีท่าน เปลือกหมือปนป่าพ่อหลวงแลาเปลือมหมูมันน้ำป่ากับน้ำน้ำกับป่าเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันค,คู่กันครับเวลาเรา้องกัรสิ้ท้ายนิดนึงมีอะเราจะฝากถึงพี่น้องประชาชนครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนแบบนี้นะครับเรื่องน้ำเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยความสาคัญในการดำรงชีวิตเลยน้ําก่อเกิดประโยชน์ต่อต่อผู้คนนะครับน้ําน้ำก่อเกิดอาชีพเกิดอาหารเกิดความร่มเย็นต่างๆเนี่ยฉะนั้น อยากฝากพี่น้องประชาชนในประเทศไทยเราเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนช่วยกันดูแลรักษาน้ำนะครับอนุรักษ์น้ำคูกคลองหนองบึงทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ให้พยายามจัดการเรื่องน้ำให้ได้ให้ตัวถึงเป็นธรรมและพอเพียงครับก็ฝากฝากพี่น้องแบบนี้ไว้นะครับครับผมขอบคุณทั้งสองท่านครับครับสวัสดีครับเดี๋แล้วก็ด๋ยวสามสี่คนนั่ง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  จำกัดนะครับเรื่องน,นี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ